ละครสั้นเรื่องเมื่อน้องชายชอบใส่ร้ายฉัน จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลย เย้ปิ้ว หิวข้าวจังเลยเดี๋ยวค่อยมาทำการบ้านต่อดีกว่า ไปกินข้าวดีกว่า นี่ไงแม่ทำไว้ให้แล้ว อร่อยมากเลย อร่อยอร่อย เฮ้ยพี่มานั่งกินข้าวแล้ว ไม่อยากเจอพี่ไปบอกแม่แม่ครับ ผมจะขึ้นห้องแล้วนะคะทำไมล่ะลูก ผมไปก่อนนะครับ เป็นอะไรของเขาเนี่ย ช่างเถอะ ใส่ร้ายพี่ดีกว่า ว่าพี่กินข้าวแล้วจะไปเก็บจ้ะ แต่เราจะใส่ร้ายยังไงดีอ่ะ ไม่เอ่ย งั้นตอนที่พี่กินเสร็จ เราก็บอกพี่ว่าพี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเก็บให้แล้วเราก็ใส่ร้ายพี่ว่าพี่ไม่เก็บจานดีกว่า อย่าไปรอพี่กินเสร็จก่อน มันก่อนลงโดนโดน แอบตัวนี้ดีกว่าเดี๋ยวตัวเล็กแอบเนี้ยเนี่ย ให้กินอิ่มละ ไปเก็บจานดีกว่า เฮ้ยไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเก็บให้ ไม่เป็นไรน้องน้องเก็บไม่ถึงหรอกดูสิ น้องตัวเล็กมากเลย ถือจืนจืนเอามาสิ ไม่เป็นไรไม่งั้นพี่บอกแม่นะว่าเดี๋ยวหนูจะทำจานแตกอีก เฮ้ยไม่ได้แน่เลย ก็ได้ งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นกันนะ ก็ได้ ไป เล่นกัน นี่พี่ผมอยากไปเล่นบนห้องนะ โอเคไป น้องจะรีบไปไหนอ่ะ ผมจะมาหาแม่บอกว่า แม่ครับผมไปเล่นบนห้องก่อนนะ โอเคจ้าไปเลย ไปเร็วดิพี่มาอีก มาเล่นกันเล่นอะไรล่ะ ผมมีผลเล่นก่อน หยิบเสร็จแล้วเล่นกัน แต่งตัวเสร็จละ มาหาลูกๆดีกว่า นี่ลูกๆพ่อจะไปทำงานก่อนนะบ๊ายบายบ๊ายบายครับป้า บ๊ายบายค่ะพ่อ นี่คุณผมไปก่อนทำงานก่อนนะ โอเคบ๊ายบายนะบ๊ายบาย รีบขับรถไปก่อนเดี๋ยวทำงานสาย ถึงแล้ว เราต้องมาทำงาน3 วันถึงจะได้กลับ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันแน่เลย ไปซื้อข้าวร้านข้างๆเอาละกัน นี่พี่ รีบลงไปทำความสะอาดห้องเรียนไปเลยนะไม่งั้นผมจะบอกแม่ โอเคเดี๋ยวพี่ไปทำพี่ก็ทำอยู่ทุกวันจะมาบอกพี่ทำไม แต่เดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำก่อนนะพี่รอข้างบนก่อนนะ โอเคจ้า ไปบอกแม่ดีกว่าว่าพี่ไม่ยอมทำความสะอาดไปใส่ร้ายเลย แม่ครับคุณแม่ครับ อะไรจ๊ะ อะไรจ๊ะ ข้าวปั้น พี่ไม่ยอมทำความสะอาด ห้องครับเดี๋ยวพี่เขาก็ทำแต่พี่เขาบอกกับผมว่าจะไม่ทำเขาบอกว่าวันนี้เขาไม่อยากทำจริงเหรอจ๊ะข้าวปั้นจริงครับเขาอยู่บนห้องผมโอเคพาแม่ไปดูหน่อยสิ ครับ อย่าวิ่งสิลูกอย่าล้มผมไม่ล้มหรอกผมตัวเล็กเห็นอะไรง่ายเห็นหินก็เล็กๆจะเห็นเลย แล้วหนูทำยังหนูไม่ทำหรอกเพราะปกติแม่ทำให้ งั้นแม่จะฝึกให้หนูทำเอง โอ้อะไรอ่ะโอ้ อย่าแม่พี่ไม่ยอมทำ โอเคลูกเข้าบ้านเข้าบ้านจะทำอะไรก็ทำไปเลยเดี๋ยวแม่จะจัดการพี่ข้าว หอม ข้าวหอมทำไมไม่ทำงานบ้านมานี่เลยนะ คุณแม่คะเดี๋ยวหนูก็ทำนะคะแต่ปกติเดี๋ยวหนูก็ทำทุกครั้งแล้วทำไมครั้งนี้อยู่ดีๆแม่ก็มาว่าหนู ก็น้องบอกกับแม่ว่าหนูจะไม่ทำงานบ้านวันนี้ไม่ใช่หรอหนูทำค่ะแม่ไม่เชื่อแม่จะกักบริเวณลูก ในนี้จนกว่าลูกจะทำงานบ้าน ทำความสะอาดห้อง ล็อกตึ๊ด ไปนอนดีกว่า ทำก็ได้เดี๋ยวแม่ก็ขังเราอีก กวาดกวาดกวาด ชุบชุบชุบถูก่อน ฮ่าฮ่าสนุกจังเลย พี่จะได้ไม่ต้องมาเล่นห้องเราไปดูพี่ดีกว่าฮ่าฮ่าฮ่า แน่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  นี่น้องทำไมทำอย่างนี้เนี่ย ไปดีกว่าผมไม่รู้นะผมไปล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าแน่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  มานอนดีกว่า ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวรอให้พี่ทำงานบ้านเสร็จก่อนจะอยากรู้จังว่าพี่จะไปไหนต่อ มาดูดีกว่า เสร็จแล้วไป ด่านฟ้าดีกว่า น้องมองอยู่นี่นะแล้วเราต้องไปทางลัด ต้องวิ่งแบบเร็ว เราจะเดินไว้ให้น้องมองไม่ทันไปเลย1 2 3ไป เฮ้ยตัวอะไรอะเมื่อกี้เสื้อสีฟ้าฟ้าม่วงๆคงไม่ใช่พี่หรอกมั้ง ถึงแล้วด่านฟ้า งงเป็นไก่ตาแตกเลยนะสิฮ่าฮ่าฮ่า นั่งชมวิวดีกว่าเล่นโทรศัพท์ ไม่ใช่เล่น iPad ดีกว่า เบื่อจังเลย ไม่มีอะไรให้ทำไปเล่นบนดาดฟ้าเล่นกระโดดน้ำลงมาดีกว่า แม่ไม่เห็นเราจะทำอะไรก็ได้ ใส่ร้ายอะไรพี่จริงนะ ไปดูข้างบนก่อนเถอะพี่อยู่ข้างบน จะได้ใส่ร้ายว่าแม่ครับพี่เขาแอบไปเล่นข้างบนเล่น iPad ด้วย เฮ้ย iPad พี่เขามีได้ไงอ่ะ อยากได้ iPad บ้างจังเลย ไปถามพี่ดีกว่า นี่พี่ พี่มี iPad ได้ยังไงอ่ะ ก็พี่เก็บเงินค่าขนมมาซื้อไงเก็บเป็นเดือนเลยนะก่อนจะได้เนี่ย จริงเหรอ ผมไปฟ้องแม่แน่ เอ้าอะไรอ่ะ ก็ไอ้นี่อ่ะแม่ให้พี่ซื้อได้อ่ะ อะไรของเขานะ เฮ้ยไม่ต้องดีกว่าไม่เอาอย่างนั้นดีกว่าเอาเป็นแบบ อ๋อ คุณแม่ครับคุณแม่ครับ อะไรจ๊ะข้าวปั้น พี่เขาไอ้นี่ยังไม่ล้างจานตอนกินข้าวเสร็จแต่แม่เห็นล้างแล้วนะ อ๋อจริงด้วยครับผมเลยแล้วก็ไอ้นี่ด้วยพี่เขายังทำงานบ้านไม่เสร็จแล้วเขาก็ขึ้นไปเล่น iPad จริงเหรอจริงครับ งั้นหนูนั่งรอแม่ตรงโต๊ะเครื่องแป้งก่อนเดี๋ยวแม่ไปจัดการ ข้าวหอมให้ พี่ข้าวหอมให้โอเคครับ อีกแล้ววีรกรรมข้าวหอม มีทุกวี่ทุกวัน ให้น้องมาฟ้องตลอดเลย โอ้ย นี่ข้าวหอมน้องมาบอกแม่ว่าหนูยังทำงานบ้านไม่เสร็จแล้วหนูหนีขึ้นมาเล่นใช่ไหม ไม่ใช่นะคะคุณแม่ หนูก็ทำงานเสร็จแล้วนะคะแล้วหนูก็เลยขึ้นมาเล่นเนี่ย จริงเหรอ ไหนแม่จะไปดูนะเดินตามแม่มาด้วยค่ะ วิ่งเลยดีกว่าจะได้ไวๆตามมาสิ ค่ะ หนูก็ตามตลอดเวลา จริงก็เสร็จแล้วนี่แต่แม่จะ จัด กักบริเวณลูกเพราะ หนูมีเวร อะไรนี่แหละทุกวันเลยแม่จะ กักบริเวณลูก ห้ามออกมาแม่จะเฝ้าอยู่ตลอด ตรงนี้แม่จะดูซีรีส์รอ ถ้าหนูเดินมาเมื่อไหร่แม่ก็จะเห็นทุกเมื่อ ทำไมถึงน้องชอบใส่ร้ายเราเนี่ย หนีออกจากบ้านดีกว่าตอนกลางคืนน้องจะได้ไม่ต้องใส่ร้ายเราอีก งั้นเดี๋ยวไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็แกล้งทำหลับก่อนดีกว่าอาบน้ำอาบน้ำตอน2 ทุ่ม 2 ทุ่มและ เปลี่ยนชุดเสร็จเรียบร้อยเก็บของไปดีกว่า ได้แล้ว ข้างนอกมืดมากเลย ไปเลยดีกว่า ไปที่ไหนดีนะ งั้นขับไปดูเรื่อยๆดีกว่า มืดก็มืดน่ากลัวจังเลย แต่เราเตรียมเสบียงมาแล้ว ไปพักใกล้ ที่ทำงานพ่อดีกว่าจะได้บอกพ่อ ได้ ขับไปเลยเรื่อยๆถึงแล้วที่ทำงานพ่อ เดี๋ยวนอนแถว ตรงนี้ด้วยกันนอนตรงนี้ เพราะยังไงพ่อก็ต้องมาอยู่แล้วตรงนี้ มากินข้าว ปูที่นอนนอนดีกว่า ตอนนี้ก็2 ทุ่มแล้วง่วงมากเลยนอนดีกว่า ตอนตี 5โอ๊ยหิวจังเลย ไปซื้อข้าวกินดีกว่า นี่ก็ตี 5แล้ว ไม่ได้กินข้าวมาทั้งคืนเลย หิวมากเลยเนี่ย เดินไปก็ได้มั้งไม่ต้องขี่รถไปหรอก เฮ้ยนี่มันใครเนี่ย เฮ้ยนี่มันต้นหอมเอ้ยข้าวหอมไม่ได้ ข้าวหอมลูกข้าวหอมอะไรคะพ่ออุ๊ยหิวจัง ต้นหอมมานอนตรงนี้ได้ไงเนี่ยก็น้องชอบใส่ร้ายหนู หนูทนไม่ไหวเลยค่ะแม่ก็ว่าหนูด้วยค่ะเพราะน้องใส่ร้าย หนูก็บอกความจริงไปแล้วแม่ก็ไม่เชื่อ โอเคไม่เป็นไรนะลูก เดี๋ยวตอนที่พ่อกลับไป หลังพรุ่งนี้ใช่ไหมเดี๋ยวพ่อจะไปจัดการให้ มากินข้าวกับพ่อก่อนนะ กินเยอะๆนะลูกเพราะเดี๋ยวหิว กินเสร็จละ ไปลูก เดี๋ยวพ่อไปสอนที่ ตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มงานด้วยพ่อเริ่มงานตอน7 โมงเขาให้มาพัก หนูอยากไปไหนไหม หนูอยากไป สวนสนุกค่ะพ่อโอเคเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนไหม ไปบ้านพ่อก่อน พ่อมีชุดหนูอยู่ ค่ะ พ่อมีชุดแม่ตอนเด็กๆอยู่สวยมากเลย แม่เขามาเก็บที่บ้านพ่อ จริงเหรอคะ จริง ไป พ่อพาไปดู หนูเอาแต่เสบียงมาใช่ไหม ใช่ค่ะ เดี๋ยวหนูเลือกเอาเลย เดี๋ยวพ่อรอ เปลี่ยนดีกว่า หูชุดสวยๆเต็มเลย เอาชุดนี้ละกัน เสร็จแล้ว พ่อคะ เสร็จแล้วค่ะ โอเคลูก ไป ไปเล่นสวนสนุกกัน เย้ ไป เอามอไซค์ไปไหม จะได้เร็ว เอาค่ะพ่อ ไป หูย หนูไม่เคยนั่งมอไซค์พ่อเลยอ่ะ เบาะนิ่มมาก ใช่ไหมล่ะ ไม่เคยนั่งเลยง่ายๆอ่ะ พ่อจำได้ หนูไม่เคยนั่งมอไซค์พ่อเลย อึ๊บ ทำไมครั้งนี้แว้นขึ้นไม่ได้เนี่ย โอ้ ไปทางนี้ก็ได้ พ่อไปทางปกติดีกว่านะ ถ้าแว้นขึ้นไม่ได้อะ ก็เออ ลูก โอเค โอเค ลงมาเร็ว ค่ะ หนูอยากเล่นอะไรฮะ หนูอยากเล่นอันนี้มากค่ะ หนูอยากขึ้นไปจุดสูงสุด เอาอันนี้ไหม เห็ด เอาค่ะ เอา เอาสีอะไร เอาคัพเค้กค่ะ โอเคลูก ไป ชึบ ขึ้นมาลูก ขึ้นมา เย้ โหพ่อ หนูตื่นเต้นมากเลย พ่อก็ตื่นเต้น พ่อไม่เคยมาเล่น โหพ่อ ปราสาทตรงนั้นสวยมากเลยอะ จะบอกว่าข้างหลังปราสาทมีสวนน้ำด้วยนะ เฮ้ย จริงเหรอพ่อ วันหลังพาหนูมาเล่นด้วยนะ โอเค ความจริงเรากระโดดลงไปได้เลยนะ จริงเหรอ จริง พอกระโดดลงไปมันก็จะมีไออันนี้ลงมาให้ อ๋อ ลองไหมล่ะ ไม่เอาพ่อ ว้าย พอแล้ว พ่อขึ้นก่อน พ่อขึ้นก่อน Oh, it is so hot. เงียบก่อน เพราะมันช้ามากเลยลงเลยดีกว่า โอเคไปเลยนะ วิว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  อยากขึ้นไปสุดๆอะไรไหม อยากค่ะ โอเคพ่อจะพาขึ้นนะ ถึงแล้ว เอาวันนี้ดีกว่าพ่อพ่อดูตอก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  เฮ้เอาไป พ่อหนูตกอีกแล้ว ไม่เป็นไรนะลูกไปเล่นอันอื่นไหม เอาดีกว่าพ่อไม่เอาอันนี้โอเคไปเล่นอันนั้นไหม อ้าวไปกันเลย แล้วหนูจะไปพักตรงไหนล่ะ ร้านตรงนั้นก็ได้พอเวลาพ่อเสร็จงานแล้วพ่อก็มาหาหนูโอเค โอเค พร้อมนะ หนึ่ง สองสามอ้ายพ่อทำไมมันเร็วจังเลยอะ so easy มาก เฮ้ยพ่อนี่มันอะไรอะมันอ้ายพ่อหนูจะตกไหมไม่ตกลูก อ้าย เสียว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 จังเลย อ้าย พ่อ หนูจะตายอยู่แล้วหนูมึนหัวมากเลย อุ้ยพ่อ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 ว้าว ว้าย อุ้ยพ่อหนูเสียวมากเลยอ่ะ อุ้ยพ่ออันนี้มันก็อ้าย โอ้ยไม่ได้ทำเลยทำแล้วจนไอเลยอ่ะ สนุกมากเลย สนุกใช่ไหมล่ะ ฟันมากเลยอะพ่อทีมด้วยกูทีมเลย มาลงมาลงมา เขาหมดเวลาเล่นเรื่องราวแล้วลูกขึ้นมา กระโดดลงมาเลยลูก อันนี้ไงลูกเรา นี่ไปเล่นอะไรกันอีกดีลูก หนูอยาก ไปเล่นม้าหมุนพ่อ เคลูกไป Let's play หุยบางตัวเริ่มมาทำงานแล้วบางตัวก็ยังไม่มาทำงานนะพ่อ ใช่ สวัสดีค่ะป้า เล่นเป็ดไหมเอาสิค่ะพ่อเอาเป็ดก่อนเลย หุยพ่อสนุกมากเลย จะบอกว่าตอนกลางคืนไอ้อันนั้นน่ะมันสวยมากเลยนะลูก มันจะเป็นสายรุ้งแล้วต้นคริสต์มาสก็จะมีสวยเออง่ายๆพ่อบอกคำเดียว เออโอเคครับพ่อ พ่อหนูอยากไปเล่นอันนั้นแล้ว ลงมาสิลูก พ่ออุ้มหนูหน่อย หนูวิ่งช้า โอเค ไป let's play พ่อหนูเหนื่อยแล้วอ่ะ เอาเหนื่อยแล้วเหรอลูก ใช่ หนูอยากกลับบ้านเอาไป ต่อ EP 2เออไม่มี EP 2เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าสนุกฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Money Yada ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บหว่าบ๊ายบาย